จะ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 ช่วยผมด้วยเพื่อนของผมกำลังจะทำให้ผมตกลาวาแต่เดี๋ยวนะมีบ่อน้ำอยู่ข้างบนผมอยากให้ทุกคนกดไลค์วิดีโอนี้ตอนนี้เลยเพื่อช่วยชีวิตของผม เฮ้ยขอบคุณนะทุกคนแต่ว่าฝูงซอมบี้พยายามจะกินผมผมต้องหนีออกไปให้ได้เอ่อทุกคนช่วยกด subscribe เพื่อให้เชือกดึงผมขึ้นไป เฮ้ย เฮ้ย ขอบคุณทุกคนมากที่ช่วยผมแต่เดี๋ยว เมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ยเดินทางมาตั้งไกลแล้วหมู่บ้านช่างตีดาบทำไมมันหายากขนาดนี้วะเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ในหุบเขานี่นะเฮ้ยดาบก็พังทำไมต้องมาซ่อมที่ที่หมู่บ้านห่างไกลขนาดนี้ด้วยวะเนี่ยโอ้นั่นไงในที่สุดก็เจอสักทีหมู่บ้านช่างตีดาบเอ้ยเอาดาบไปซ่อมดีกว่าเว้ยอืมว่าแต่ทำไมเมืองนี้ถึงมาอยู่ไกลขนาดนี้วะเนี่ยเอ่ออยู่กลางหุบเขานะเนี่ยโอ้แต่เมืองก็สวยเหมือนกันนะอืมน่าอยู่จังเลยอ่ะเอ๊ะนั่นคือใครอ่ะเขาใส่หน้ากากด้วยเหรอเออสวัสดีครับ
แกเป็นใครกันเนี่ย
เออพอดีว่าผมเป็นนักดาบอะครับผมเอ่อผมอยากจะเอาดาบมามาทำหน่อยครับ
อ๋อคือจะมาซ่อมดาบเหรอ
ใช่ดาบผมพังอยู่เพิ่งต่อสู้กับพอดีว่าเพิ่งบอกต่อสู้กับอสูรข้างขึ้นมาเนาะอืม
โอเคโอเคฉันไปก่อนนะฉันต้องไปส่งดาบอีก
เอาแล้วไม่ซ่อมให้ผมเหรอ
โอ้ยไปฉันไม่ว่างฉันคิวเต็ม
โอเคโอเคเอ้ยแล้วเราไปซ่อมที่ไหนดีวะเนี่ยหัวหน้าบอกให้ไปที่เอ่อเอ่อใครแล้วนะผู้ใหญ่บ้านแล้วบ้านผู้ใหญ่บ้านอยู่ทางไหนเนี่ยอ่าผู้ใหญ่บ้านจ๋าผู้ใหญ่บ้านเอ้ยคุณ
เออว่าไงครับ
เออบ้านผู้ใหญ่บ้านอยู่ตรงไหนเหรอครับ
อ้อหลังใหญ่ๆข้างหน้าเลยครับ
อ๋อโอเคเลยครับผมโอเคอยู่ตรงนั้นสินะโอเคบ้านหลังตรงกลางเฮ้ยถ้าเปิดเข้าไปเขาจะฆ่าป่ะเนี่ยถ้าเราเข้าไปโดยไม่บอกอ่าถ้างั้นอาริกาโตโกเซมานะจ๊ะเข้าไปก่อนเลยโอ้ หลังใหญ่ซะด้วยต้องไปทางไหนแล้วเนี่ยอันนี้หรือเปล่าเอ๊ะไม่ใช่แฮะหรือว่าห้องนี้
เอ้ยเสียงอะไรโวยวายในบ้านข้าเนี่ย
อ๋อเออสวัสสวัสดีครับผม
โอ้ย ไอ้นมปิดประตูด้วยยุงเข้าหมดโอ้
อ๋อครับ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 เฮ้ยตอนเช้ามียุงด้วยเหรอเนี่ย
เอ้ยบ่นอะไร
เออเปล่าครับ
มีอะไร
อ่าพอพอพอดีพอดีว่ากับผมมาซ่อมดาบอะครับเพราะว่าเออเหมือนหัวหน้าหน่วยผมบอกมาว่ามาซ่อมที่หมู่บ้านเนี่ยครับ
หาข้าก็บ่นอะไร อ๋ออู้เจ้าน่าจะเป็นคนพิเศษนะเนี่ยส่วนมากคนไม่ได้มาหมู่บ้านนี่บ่อยหรอก
อ๋อพี่พิเศษยังไงครับใส่ไข่หรือเปล่า
เดี๋ยวข้าจะใส่หน้าเจ้าอ่ะเออโทษทีโทษที
เอาเอาเป็นว่านั่นเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดาบเออคุณก่อนนะครับเออนี่ครับผม
โอเค อ๋อไม่ต้องโอเคงั้นเดี๋ยวข้าจะรีบหาช่างสำหรับตีดาบซ่อมดาบให้เจ้าแล้วกันนะ
แล้วซ่อมดาบนานแค่ไหนแล้วครับ
โอ้ โหเป็นวันน่ะกว่าจะหาช่างได้พอดีช่างเขาคิวเยอะอะนะ
อ๋อแล้วผมควรจะต้องทำไงเนี่ยผมต้องนอนค้างคืนเหรอ
อ้อไว้เดี๋ยวจะหาคนเตรียมบ้านไว้ให้เจ้าแล้วกันนะอยู่ก็วันหนึ่งอู้สภาพร่างกายอย่างงี้เพิ่งไปต่อสู้มาละสิ
อ๋อ ใช่ครับเหนื่อยมากเลยอะเข็ดมากเลยครับ
อื เอาเป็นว่าจะให้ใช้ยาลับของหมู่บ้านเราอะจะไปเป็นบ่อน้ำร้อนเนี่ยอยู่บนหุบเขานู่นอ่ะเดี๋ยวไว้จะให้คนพาไปแล้วกันนะเออ
เอาเอาเป็นว่าผมไปเองแล้วกันอยู่หลังหุบเขาใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคผมเหนื่อยมากเลยนั่นผมไปก่อนนะผู้ใหญ่บ้าน
เออเออรักษาตัวดาบเสร็จแล้วเดี๋ยวฉันจะเรียกนะ
ได้ครับอี
โอ้มาส่งของครับเออผมมาผมมาส่งของ
เอ้ย อ่าข้างในเลยครับ
เออเจ้ารับแทนข้าได้ไหม
อ่าเจ้ามาส่งอะไรล่ะ
ข้ามาส่งเลข
เหล็กเหรอ
ใช่
เออนั่นเอามาให้ข้าเลย
โอเคฝากด้วยฉันไปก่อนฉันต้องไปส่งอีกหาที
โอเคขอบคุณมากเลยฉันจะเอาไปขายนะโอเคผู้ใหญ่บ้านไม่รู้ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายนายนาย
เออมีอะไรหรือ
แล้วเออบ่อน้ำร้อนไปทางไหนเหรอ
บ่อน้ำร้อนเหรอเออเดินไปทางตรงนู้นอ่ะตรงนู้นแล้วก็เดินไปเดินตามทางไปมันจะมีทางเออเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเหล็กล่ะ
ฉันเข้าใจแล้วบ๊ายบาย เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเอาไปให้เอง
โอโอเค
โอเค <laughs> ฮ่าได้เหล็กฟรีเฉยเลยเรา เฮ้ย เฮ้ยจะมืดแล้วเมื่อจะถึงกันเนี่ยโอ้ยไกลมากเลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอืม อืมกลิ่นน้ำพุนี่นะโอเคดีที่เราจมูกดีเนี่ยโอเคอยู่ข้างหน้านี่น่าจะไม่ไกลแล้วล่ะฮึบ ฮึบฮึบเดินมาไกลมากเลยนะเนี่ยโอ้ยอยู่ที่นี่นี่เองเฮ้ยถ้าได้นอนพักสักหนึ่งชั่วโมงก็น่าจะหายดีแล้วมั้งบาดแผลเฮ้ยอสูรข้างขึ้นตัวนั้นนี่มันเก่งจริงเลยเอ่อลงไปจะไม่จะไม่ถูกย่างสดใช่ไหมเนี่ยโอเคถ้างั้นก็โดดลงไปเลยแล้วกันโอ้ยสบายจังเลยเนี่ยทำให้ฉันง่วง มากๆเลยอ่ะ เอ้ย อืมที่ไหนวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยไม่เคยรู้สึกแรงเยอะขนาดนี้มาก่อนแล้วเอ้ยว่าแต่ฉันมาอยู่กลางป่ายังไงเนี่ยจำได้ว่าเมื่อคืนนอนแช่น้ำพุนี่เอ้ยสงสัยต้องรีบขับไปที่หมู่บ้านแล้วล่ะเอ้ยโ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 อ้ยร้อนมากโอ้ย เอ้ยทำไมทำไมผิวหนังร้อนขนาดนี้วะเนี่ย ไม่ได้ต้องรีบกลับไปที่หมู่บ้านโอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อนร้อนมากเลยอะโอ้ยเอ้ยทำไมออกแดดแล้วแสบผิวขนาดนี้วะเนี่ยไม่เดี๋ยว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 นะไม่ตาใช่เป็นสีแดงกันเนี่ยแปลกๆแฮะเออจะทำไงดีเนี่ยในเมื่อออกแดดแล้วผิวร้อนเฮ้ยเราไม่ได้เป็นอสูรไปแล้วหรอกนะเฮ้ยไม่ไม่เอาแล้วฉันไม่อยากเป็นอสูรนะแต่จะเป็นได้ไงล่ะฉันก็แค่นอนแช่น้ำพุเองเฮ้ยแล้วทำไงดีเนี่ยจะกลับหมู่บ้านยังไงดีวะเนี่ยเออถ้างั้นนอนพักสักแป๊บหนึ่งก่อนแล้วกันตอนคืนค่อยกลับหมู่บ้านโอเคอืม โอ้ยโอเคมืดสักทีไม่ร้อนแล้วใช่ไหมเนี่ยโอเคไม่ร้อนแล้วนั่นกลับไปหมู่บ้านดีกว่าโอเคเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยแกคือใครอะ
อ๋อฮะฉันคืออาคาสะ
เอ้ยอย่าเข้ามานะไม่นะแกคืออสูรข้างขึ้น
แล้วแกจะหนีข้าทำไมเนี่ยแล้วแกจะหนีข้าไหม
แกคืออสูรข้างขึ้นอันดับที่สามนี่นะไม่นะอากาศอย่ามาทำร้ายฉัน
เออแกไม่ต้องกลัวข้าหรอกเพราะแกก็เป็นพวกเดียวกับพวกเราไงล่ะ
พวกเดียวกันเหรอไม่ไม่นะไม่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 จริงไม่จริงนี่นี่ฉันเป็นอสูรแล้วเหรออากาศะแกทำอะไรกับฉันเนี่ย
ใช่แล้ว ใช่ ฉันให้เลือดแกกินไงล่ะตอนนั้น
โอ้ โหย <laughs> แกทำแบบนี้ทำไม <laughs>
ก็แกร้องโอดโอยว่าไม่อยากตายนี่
เฮ้ยฉันพูดอย่างนั้นเหรอ
ใช่
แล้วแกต้องการอะไรจากฉันล่ะอากาสะ
ข้าจะมอบหมายภารกิจให้เจ้าไปทำลายหมู่บ้านช่างตีดาบ
หมู่บ้านช่างตีดาบเหรอ
ใช่แล้วก็ฆ่าเสาหลักเพลิงที่ชื่อเรนโกคุซะ
คุณเรนโกคุเหรอเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาแข็งแกร่งกว่ากว่าฉันมากนะถึงแม้ว่าฉันจะเป็นอสูรก็เถอะ
ใช่ มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับแกหรอกเจ้าเห็นพลังที่อยู่ในตัวเจ้าไหม
พลังเหรออ่าเห็นสิมันคืออะไรเหรอ
เจ้าลองศึกษาและใช้มันเองนะ
สาจะใช้มันเองนี่คือมนต์อสูรโลหิตอย่างนั้นเหรอ
ใช่ ใช่นั่นคือมนต์อสูรโลหิตของเจ้า
โอ้เหมือนจะเป็นธาตุไฟด้วยนะโอ้ยอย่างนี้นี่เอง้ฉันเข้าใจแล้วล่ะอากาสะถ้างั้นฉันขอเวลาฝึกฝนตัวเองก่อนนะ
โอ ดีมาก ได้ถ้าฝึกฝนได้แล้วเจ้าก็ไปจัดการมันซะ
โอเคครับท่านอากาสะเฮ้ยไม่ทำตามไม่ได้อีกเดี๋ยวมันจะฆ่าเราตายระดับนั้นคงจะฆ่าเราตายได้ง่ายๆสินะเฮ้ยฉันขอโทษนะเนี่ยที่เผาป่า ไปฝึกก่อนก็ได้ หาที่ซ้อมสินะเอาไปตรงไหนดีนะ เอ๊ะตรงนี้มีบ้านคนอยู่ด้วยนะอืมดูน่าสนใจดีอ่าถ้างั้นจะลองทดสอบดูดิว่าอสูรเออฉันทำอะไรได้บ้างไหมเนี่ยเออนั้นลองกระโดดดูแล้วกันโอ้โอ้โอ้ที่ฉันโอ้โอ้ฉันเริ่มชอบการเป็นอสูรแล้วสิว่าแต่ที่นี่มันบ้านใครกันล่ะเนี่ยอืมไม่มีใครอยู่แฮะถ้างั้นฝึกที่นี่แหละ จ้า เฮ้ยแรงฉันน้อยขนาดนี้เลยเนี่ยเฮ้ยจ้าเฮ้ยเหมือนขยับอยู่นะจ้าโอเคถ้าจำไม่ผิดนะเอ่อถ้าเป็นอสูรคือไม่ต้องฝึกหนักเท่ามนุษย์เฮ้ยจ้าโอเคโอ้อสูรแรงเยอะมากเลยเนี่ยโอเคต่อไปก็ต้นนี้นะเฮ้ยจ้าว้าวฉันเริ่มชอบแล้วสิเฮ้ยจ้าโอ้ยโอเคยังไม่แรงพอสินะฮึบย่าฮ่าฮ่าโอเคฉันเริ่มเข้ามือละโอเคนั้นถ้าต้นนี้เอาใช้สักนิ้วเดียวก็พอแล้วมั้งฮึบฮ่าโอเคฉันว่าฉันพร้อมแล้วล่ะแต่ว่าอืมอ่าเอาไงดีวะเนี่ยอืมคิดคิดดูแล้วฉันว่าฉันต้องกินคนอีกสักสองสามคนละมั้งเพื่อจะฆ่าเจ้าเรนโกคุได้ถ้างั้นเอ่อไปหาคนกินดีกว่าเนาะโอเค ฮึบฮึบฮึบโอ้นั่นไงบ้านคนจริงด้วยโอเคข้าจะกินชาวบ้านจากหมู่บ้านนั่นแหละเฮ้ยโอเคล่อนไปเร็วกว่าเยอะเลยนะเนี่ยฮึบนะถ้างั้นเข้าบ้านหลังนี้ก่อนแล้วกันเอ้ยนั่นไงกำลังทำอาหารอยู่อ่าฮะ
โอ้ ยวันนี้ฉันทอดไก่ฉันจะเอาไปแจกคนให้ทั้งหมู่บ้านเลย
ฮึบ
เออเออแกแกเป็นใครกันอะ
เจ้าจะไม่ได้แจกใครทั้งนั้นล่ะ โอเคอืมอืมเลือดเจ้านี่นี่มันอร่อยจริงๆนะเนี่ยเฮ้ยเป็นเลือดเป็นเลือดคนที่อร่อยมากนะเนี่ยแต่ฉันได้ยินมาว่าอีกข้างบ้านก็มีอีกคนนึงนี่นะเหมือนฉันได้ยินเสียงอยู่นะเฮ้ย่องไปช้าๆดีกว่าอืมทำอะไรอยู่นะเอ๊ะ
อืมอืม อืมมันอ่านนี้นี่เอง
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เฮ้ยแกเป็นใครอ่ะ
สวัสดี
แกเป็นใครอย่าเข้ามานะอย่า
เจ้ามนุษย์ฉันขอกิน
อย่าอย่าอย่าเข้ามาใกล้ แกเป็นตัวอะไรอ่ะ
นายหน่อยได้ไหมอ่ะ
ไม่ไม่อย่าอย่า
งำไปหาอะไรกินอีกดีกว่าเอ๊ะ
เฮ้ยนายตรงนั้นน่ะ
ใช่ใช่ไหม
ใช่แน่นอน
นั้น
รู้เนาะ
เออ
ไปดู
นำไปเลยนำไปเลย
จัดการเลย
ได้เวลาสนุกแล้วสิ
นำไป นำไปนำไป
เอาเลยเอาเลย
ทุกคนไปทุกคนไปเลย
ไอ้
การมัน
นำไปเลย
ตามมันเลยจัดการมันเลย
จัดการมันจัดการมัน
เฮ้ยจัดการมันดิเฮ้ย
นี่ฉันขอกินหน่อยส
เฮ้ยมันมันเร็วมากมันเร็วมาก
ิ
มันเร็วมากใช่
อย่าวิ่งนะเว้ยอย่าวิ่งนะเว้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ย่าย่า ฮ่าฮ่า
เอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันมันเร็วขนาดนี้
โอ้ยมันเร็วขนาดนั้นนะ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อนร้อนร้อน
โอ้ยมันไปเลยด้วย
โอ้ย
ย่าฮ่าฮ่า
โอ้ร้อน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 
โอ้
เฮ้ยนี่นะ
นี่
ย่า
โหโห
นี่นี่โอ้ย
ฮ่านี่ไงนี่พวกนายเคย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
สู้กับฉันหรือเปล่าฉันสนุกมากเลยนะ
ร้อย
โอ้ยมากเลย
เนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยนี่นี่ฉันหลบได้ฉันหลบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อนโอ้ย
ย่า เอ้ยหนีก่อนหนีก่อนเฮ้ย
เฮ้ยกลับมานะเว้ยกลับมานะเว้ย
ฉันคงต้องฝึกอีกเยอะสินะเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนเราตายไปแล้วคนนึงเพื่อนเราตายไปแล้วคนนึง
วงแหวนแห่งเพลิงเข้ามาสิ
Narrator,
มีวงแหวนไฟมันมีวงแหวนไฟจัดการ
narrates all.
เออเออ
มันดิ
มันอยู่นี้
Narrator,
เออ
มันอยู่นี้
narrates chat.
เฮ้ นายมาสู้กันตรงๆไม่ได้
อยู่ในบ้าน
Narrator,
หรือ
R.
นี่แน่
โอ้ย
นี่นะ
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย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 
โอ้ยนายรับโอ้ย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 โอ้
โอ้ย
นี่แน่ฮ่า
ย
ย่า
ไปหมด
โอ้ย
ย่าฮ่าฮ่า
โอ้ยโอ้ย
เออ
ย่าแกสู้ฉันไม่ได้หรอกนะฉันเก่งมากฉันจะบอกให้นี่ขนาดแกลุมฉันนั่นเนี่ยย่าฮ่าฮ่าเหลือแกสินะอึบย่าย่า
เออ
เฮ้ยพวกแกนี่มันกากจริงนะเนี่ยเฮ้ยกลับบ้านดีกว่าเฮ้ยเบื่อจริงๆเลยฮึบ เฮ้ยโอเคถึงแล้วสินะเอ๊ะท่านอากาศะนี่นะเออสวัสดีครับท่านอากาศะ
อ๋อสวัสดีเจ้ากลับมาแล้วเหรอ
เอ่อท่านมาทำอะไรที่นี่เหรอ
ฉันจะมาบอกว่ามันถึงเวลาที่แกต้องไปกำจัดแล้วล่ะกำจัดเจ้าเรนโกคุ
เอ่อถ้างั้นก็เดี๋ยวผมออกเดินทางเลยก็ได้ครับ
ขอให้โชคดีล่ะ
ฝากไปก่อนเถอะ เฮ้ยเจ้าอาคาสะและเจ้าอาคาสะข้าไม่อยากมาที่นี่เลยเฮ้ยเนี่ยต้องมาปิดบังใบหน้าอย่างนี้เนี่ยเสียงชะมัดเลยเนี่ยต้องมาดูลาดราวตอนเช้าๆเนี่ยเฮ้ยตอนกลางคืนค่อยมาฆ่าเทียหลังเลยแล้วกันโอเคต้องเดินหลบหน้าไว้ ร้อนจังเลยเนี่ยแล้วฉันเดินเร็วขนาดนี้มันจะรู้ไหมเนี่ยโอเคโอเคเดินก้มหน้าเข้าไว้แล้วกันเฮ้ย
เฮ้ยตรงนั้นอะ
เฮ้ยเมื่อว่าว่าไง
เออเออแล้วเหล็กเหล็กที่ฉันให้ไปอะทำไม
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงฉันขอโทษนะ
เออแล้วเอ้ยนี่นายโกงเหรอ
พอไม่พอดีฉันไม่ว่างนะโทษทีโทษทีนะ
เออแล้วแป๊บแป๊บนายนายนายเป็นอะไรอะทำไมตัวซีดๆตาแดงแดง
เออฉันไม่มีอะไรหรอกนะพอดีว่าฉันแช่น้ำร้อนจนเพลินไปหน่อยนะ
อ๋อไว้สบายหรอเดี๋ยวฉันไปเอายาในบ้านให้นะ
งานในบ้านเลยแล้วเห็นสิจ๊ะ
อ้าวอ้าว
เฮ้ยใครอีกแล้ววะเนี่ยอ๋อสวัสดีครับผู้ใหญ่บ้าน
อันเนี้ยดาบที่ฝากซ่อมเนี่ยอ้าวเอาดาบใหม่มาจากไหนอ่ะ
อ่าอืมอ่าพออ่าพอดีผมมีอีกคนนะครับเก็บไว้เลยครับผมผมได้ของผมแล้ว
โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ใช้การไม่ได้
โอ้ยเกือบความแตกแล้ว
อ้าวสวัสดีสวัสสวัสดีคุณนักดาบได้ดาบใหม่แล้วเนี่ย
อ๋อใช่แล้วครับได้ได้แล้วครับผม
เฮ้ยนายฉันฝากฉันฝากไปส่งเหล็กอีกรอบนึงดิ
อ่าได้เลย
นายต้องเอาไปส่งนะรอบนี้อย่าเอาไปขโมยไปนะ
อ่าได้เลยว่าแต่บ้านนายหลังไหนอ่ะ
ก็บ้านบ้านบ้านชั้นหลังนี้นะนะ
อ๋อ โอเคโอเคเลยเพื่อน
เอาเอาเอายาไปกินเอายาไปกิน
นั่นเอ่อไม่เป็นไรนั่นฉันไปก่อนนะอยู่ไม่ได้แล้วเว้ยไปรอในน้ำพุก่อนแล้วกันเฮ้ยเฮ้ย
เอา
เฮ้ยโอเคข้ามสักทีได้เวลาของฉันแล้วพังที่นี่สิ้นซากฮึบโอเคหลังนี้สินะหลังนี้มีคนอยู่ฮึบ
เออเหนื่อยจังเลย
เหนื่อยมากหรือเปล่าล่ะ
เออ คณะเออ
<laughs> ต่อไปก็หลังนี้น่าจะมีคนอยู่นะ อยู่ข้างบนเหรอ ทำอะไรอยู่น่ะ เราจะเผาให้หมดจะเผาบ้านนายให้หมดนายดูบ้านนายโดนเผาสิ <laughs> แกนี่มันน่าสงสารจริงๆนะเนี่ยย่าจะพังที่นี่หมดเลยจะพังให้หมด <laughs> พังให้หมด ดีฮ่าฮ่าจะพังที่นี่ให้หมดเลยเรนโกคุจะได้มาหาไงล่ะเฮ้ยไม่นะข้าสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง ไม่นะข้าขอโทษนะ
เอาละเว้ย
เอ้ยเอ้ยคุยกันก่อนสิเอ้ยเอ้ยคุยกันก่อนท่านเรนโกคุผมขอโทษเอ้ยคุยกันก่อนสิครับ
เอ้ยนายอยู่นั่นเองเหรอ
ผมผมไม่มีทางเลือกผมโดนสั่งมาผมโดนแปลกผมโดนกายร่างผมโดนเปลี่ยนร่าง
นี่นายฆ่าชาวบ้านไปทำไมกันนะ
เพราะว่าท่านอากาสะสั่งข้ามา
ฉันก็ช่วยไม่ได้นะ
โอ้ไม่นะท่านเรนโกคุเออเออนี่แน่นี่แน่
ฉันว่านายควรเลิกฆ่าคนเถอะ
อะ
ฉันว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกเลย
หายไปไหนล่ะ
อยู่นี่ไงล่ะ
เออเออรู้ไหมว่าการโจมตีของท่านนะทำอะไรข้าไม่ได้นะเพราะข้าก็เป็นไฟเหมือนกันนี่ไงวงแหวนแห่งไฟ โอ้ยโอ้ยเออนี่แน่ย่า
ฮึ ฮึ
อึบ
เออ
ย่า เอ
เลิกฆ่าคนได้แล้วถือว่าข้าขอ
อย่า เออข้าไม่สามารถทำได้
ตายไปซะได้เถอะนะ
ข้าทำตามคำสั่งอากาสะนี่เออ
เออ
พายุแห่งไฟ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยมังกรพ่นไฟเออเออ
โอ้โห
เออ
นายนี่เก่งใช้ได้แล้วเนี่ย
ฉันเก่งอยู่แล้วฉันฝึกมานี่แน่
แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
ท่านก็ทำอะไรข้าได้เหมือนกันเพราะข้าใช้ไฟยังไงล่ะเฮ้ยย่า
นี่เนี่ย
ย่า
อย่า
เออ
จงกลายเป็นมนุษย์เถอะอย่ากลายเป็นส่วนเชื่อข้าเลยมันไม่มีอะไรดีหรอกนะ
เออ เออ ข้ากลับไปเป็นมนุษย์ไม่ได้แล้วข้าโดนกลายร่างแล้วไม่มียารักษาเอออย่าทำอะไรข้าเลยข้าไม่มีทางเลือกจริงๆข้าไม่อยากฆ่าท่านเลยนะท่านท่านเรนโกคุเพราะท่านกากมากยังไงนี่แน่
กลับมาเป็นกลับมาเป็นมนุษย์เถอะถือว่าฉันขอ อ๋อหมายความว่าไง
เออให้สู้ต่อไปคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกนะเออ
บอกใครเลิกกลับมาเป็นมนุษย์
สู้ สู้ไปก็มีใครชนะหรอกนะท่านเรนโกคุเออเออ
เจ้ากับข้ามันเสมอกัน
เฮ้ยเฮ้ยข้าเก่งกว่านะหักย่า เฮ้ยหยุดก่อนข้าคิดว่าสู้ต่อไปคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกโมโซโลหิตเฮ้ย
ทำไมหรอ เฮ้ยหายไปไหนกันแล้ว
ที่ สำคัญที่สุดก็คือผู้ใหญ่บ้านถ้าฆ่าผู้ใหญ่บ้านได้ภารกิจของเราก็จะสำเร็จโอเคเฮ้ยเฮ้ย ไม่นะตามมาทันขนาดนั้นเลยตามมาเร็วขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยต้องรีบฆ่าแล้วไม่ได้ไม่ทัน
อ๋อ รูปนี้สมัยเซ็นโกคุก็จะเอ้ยเสียงอะไรอะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยผู้ใหญ่บ้านข้าขอฆ่าท่านหน่อยนะเอ
อะไรของเจ้าเนี่ย
อย่าไม่นะปล่อยไปผิดทาง
เออ
เออ
อะไรของเจ้าเนี่ยโอ้ยอุ้ยใครถอยหลัง
โอ้ไม่นะ